อู้ ปอโอ้ พอเสยดายอยู่พี่น้อง พอเสยดายอยู่ พอเห็นบ่เงาเงามันครับผม โอ้ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ได้จากโลครับผม ครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆนะครับผมเนาะมื้อนี้บ่าวเบลอีสานกสิพาพ่อแม่พี่น้องมา ยามรอบครับผมเนาะเสือนอนกินนั่นเองเดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิมานบ่มื้อนี้รอบกับมื้อวานกับมื้อก่อนเฮาก็ได้ไป3โตวนะครับผมเนาะแล้วก็มื้อวานบ่าวเบลก็มาเบิ่งอีกก็ได้2โตวพี่น้องโตใหญ่ขึ้นครับผมโตโลขึ้นแต่ว่าบ่ได้มาถ่ายทำครับผมเดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งมื้อนี้ว่าสิมีปลาเขาบ่มื้อวานนี้ก็ลุ้นว่าฝนสิตกมาพี่น้อง ขึ้นมาโอ้เป็นตกแท้ก็เลยมาเตรียมสถานที่มาตัดแต่ง ปรับปรุงนะครับภูมิประเทศใหม่ครับผมมาเพื่อรองรับฝนตกมาให้ปลาเขานะครับผมนะแต่ว่าก็ตามคาดพี่น้องบ่ตกคือเก่าพี่น้องครับผมพี่น้องครับผมเดี๋ยวครับไปลุ้นพยานเพื่อเก่าแล้วครับว่าสิได้จักโตครับผมมื้อนี้ไปลุ้นพยานกันเลยครับผม ครับผมพี่น้องเดี๋ยวเราก็สิไปลุ้นไปยานน้ำกันครับผมเนาะว่ามื้อนี้เราสิได้จักโตพี่น้องครับผม กับบรรยากาศยามเช้าๆครับผมเนาะช่วงนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าแล้วครับผมเกือบ7 โมงละ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาลุ้นไปยานเหมือนกันอันนี้ก็มา เตรียมไม้เมื่อวานพี่น้อง มาโพะครับผม วานฝนที่ตกก็เลยมาแต่งมาขุดลงไม้ครับผมเนาะลอกทั้งหน้าทั้งเข่าให้มันดีๆครับผม ที่ไม้ที่ลงแกงแล้วก็ ไต่ห่มไม้พี่น้อง หลังจะเป็นสีปะ เมื่อวานเห็ดไม้ครับผมมาโพะจักหน่อยครับผม เอาพี่น้อง นั่นปลาเข่าบ่ครับผม เราก็เป็นมูลยางใส่ <laughs> อู้ ปลาเข่าแท้พี่น้อง ผมว่าไม่น้ำโพไว้ครับผมนี่ครับผม พี่น้อง ไว้มันต่ำขึ้นพี่น้องดุ้งหมดเลยรอบผม ปลาเขาแท้นี่ ดุ้งหมดเลยรอบผมมาเห็ดหมูอันครับผมเนาะ ไม่น้ำพร้อมผมเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึงนะพี่น้องเดี๋ยวเอาไม้ออกครับผมเนาะวานซีเมนต์ปลายังเขาครับผม โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเอาไม้ออกก่อน มันปลายังเขา ต้องดันครับดันเนี่ยแท้ ไม่น้ำครับผม ต้องเอาออกก่อน เป็นน้ำครับ เอาเบิ่งไกลๆน้ำกันพี่น้อง เป็นปลาอย่าง ตันจนเปียกเลย รอบจนบีแล้วครับผม เป็นปลาอะไร ยังบ่ล่ะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกันใกล้ๆครับผม โอเคพี่น้องเขาก็ได้เอาไม้ออกแล้วครับผมเนาะเดี๋ยวเขาก็สิมาลุ้นเบิ่งว่า ปลาสิตัวใหญ่บ่จังดันไปครับดันไปเนี่ย <laughs> รอบจนโป่งขึ้นพี่น้องเขาจักโตครับผม ว่าเบลบ่ท่านเห็นโตมันเด้อนี่ว่ามัน จักโตพี่น้องยังบ่ โอ้ พี่น้อง สมกับมันดันรอบออกมาครับผมน้ำสิคุณอีเล่เลย โอ้ ปอด ตัวใหญ่ขึ้นกันพี่น้องพูดนะ มาแล้วครับผม ลายอยู่รอบโป่งขึ้นเลย โอ้โหเพิ่นกำลังเข่าบ่อนนี่บ่ทันดินปานไหนครับผมเนาะ นี่อยู่ประมาณ โลสองครับผมเนาะพี่น้องตัวใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้ใส่ได้ครับผมเนาะ ท้องอ้วนเป่งเลยครับผม เนี่ย มาเห็ดรอบหมู่บ้านครับผมเนาะ ตัดมาแต่งเตรียมรอฝนพี่น้องนี่แหละที่บ่าวเบลบอกว่านี่ ไต่ห่มใหม่ครับผมเนาะ เรียบร้อยเลยครับผมโอเคพี่น้อง เดี๋ยวปลาใส่ถุงกันครับผม โอเคพี่น้อง มาแล้วครับผมตัวแรกของเขา เช้านี้ หมานๆครับผม <laughs> รอบจนดีแบบทงเหล็กมันสั่งว่าผิดอันครับผมมันเลยอ่อน เอามา ตัวแรก ปลาอ่องครับผม ตัวอ้วนดีครับ มาแล้ว พี่น้อง อันนี้ก็อยู่ประมาณ โลสองได้พี่น้องครับผมเนาะโตแล้วของเขา บรุษนี่นะครับผมเนาะประมาณโลสองนี่แหละ โลสองโลสามครับผม เดี๋ยวใส่ถุงกันครับผม แต้มแรกแต้มแรกแต้มแรกว่ามันจะเข่าคู่เด้อคือดันแท้ครับผม ไอ้แท้ตัวหนึ่งโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปรุ่นพยายามหลังต่อไปครับผม ครับผมพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผมเนาะ กำลังนี่บาเบียวกับมาตัดไม้โพะไว้หมู่บ้านด้วยกันครับผมเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันสิเข่าบ่เศร้านี่ ผมนี่ครับผมเนาะ ตัดไม้มา พุ่นกับบ่ทันเข่าแล้วพี่น้องน้ำลดลงหลายครับผม ถ้าน้ำขึ้นเดี๋ยวเบื้องหลังนี้ครับผม ตัดใหม่มาโพะหมู่บ้านนี่เป็นยังไงครับผม ไม้พักเกษตร ให้มันอึมครึมก็เก่านะครับผมเนาะหลังจากที่มันเบื้องแล้วมันโล่งๆพี่น้อง ผมก็เลยตัดใหม่มาโพะใส่ นี่ปลาเข่าบ่ เดี๋ยวเอาออกก่อน งาใหม่เดี๋ยวค่อยโพะใหม่ อ่ะ พี่น้อง เงียนบ่ล่ะ เป็นเปียกๆอีกแล้วพี่น้อง เบิ้งนี่ครับผม แมนมาแล้วพี่น้อง มีรุ่นแล้วครับผม เปียกๆอีกแล้วครับท่านมาอีกแล้วพี่น้อง เปียกๆนี่พี่น้อง ห้อยมันดันไปครับผม นี่ครับ บริเวณเบื้องนี่พี่น้องสังเกตง่ายๆเลยนี่น้ำขึ้นมาเปียกๆครับผมแสดงว่ามีรุ่นพี่น้องปลาเข่าแท้ ห้อยน้ำกระจายไป โอเคพี่น้องหมาน หลังนี้กับเข่าดีพี่น้อง สองมือเข่าเที่ยสามมือ เมียนอีหลีครับผมเห็นบ่แต่กระจายออกเลยครับผมแล้วนี่ เดี๋ยวไม่ออกก่อน แมนคักๆแมนคักๆสิตัวน้อยตัวใหญ่สำนั่นละ ห้อยดันไปครับผมเนาะกดรอบอยู่พี่คือเก่าพี่น้อง ห้อยดันไป โป่งๆขึ้นแต่บ่รู้ว่าตัวน้อยตัวใหญ่เด้อครับผม เดี๋ยวลุ้นน้ำกันพี่น้อง ยังบ่ ตัวสำใดปลา ใส่โอ้ พอเสยดายอยู่พี่น้อง พอเสยดายอยู่ พอเสยดายอยู่ครับผมงาน ใส่ได้ครับผม โอเคครับผม กับบ่ใหญ่ปานใด รุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว นี่ก็อยู่ประมาณ6ขีด7ขีดได้ครับผมเนาะ โอเค แต้มที่2ครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาใส่ถุงน้ำกันครับผม โอเคพี่น้อง มาตรฐานเดิม ขันบ้าเบลได้ปลาบ่ถึง5 ขีดครับผม ก็สิปล่อยพี่น้อง ขันบ่ถึง5 ขีดเนาะขันต่ำก็5 ขีดเท่าปล่อยอย่างเดียว นี่คาดการณ์ว่ามันเลยครับผมรุ่นนี้ อยู่ประมาณ6 ขีดพอแล้วผม โอเคพี่น้อง แต้มที่2ครับผมหมานคือเก่า แต้มที่2เราไอช่อนเหมือนเดิม ยังมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้อง อาจจะตัวบ่ใหญ่ปานไหนครับผมก็ถือว่าใส่ได้ครับผมเนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปรุ่นไปยามหลังต่อไปครับผม ว่าจะได้ตื่มกันอีกบ่หมานมาแล้ว2 ตัวครับผม ติดตามกันครับผม พี่น้องรุ่นกันต่อครับผมหมูอันนี้ก็ มาเฮ็ดเหาะไม้ครับผมเนาะเอาไม้มาใส่ไม้ครับผม เมื่อวานนี่ก็เข้าไปอยู่หลังนี่ครับผมแต่บ่ฮู้ว่ามื้อสิเข้าบ่ได้พี่น้อง นี่ก็เอาไม้มา สมัยงาบะขามตัดมางาไงผมกับโพะด้วยพูดแล้วผม ก็คือว่าฝนมันตกทั้งเหาะมันบางผมครับผมก็เลยมาเฮ็ดไม้เนี่ย เหาะของเฮานี่ขอนไม้พาดมานี่ เฮ็ดอุโมงค์ถ้ำ หลอดงาไม้มานี่ครับผมเขาดีอยู่ดอกหลังนี่ แต่บ่ฮู้ว่าเช้านี้สิเข้าบ่ได้พี่น้องเฮ็ดเหาะไม้เมื่อวานครับผมเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นมายามน้ำกันครับผมว่า ถือบ่พี่น้องเดี๋ยวซ้อมมันก่อน จังบ่มีหยังครับผม เบิ่งก็ได้ครับผม เดี๋ยวงาไม้ออกก่อน งาไม้น้ำโพไว้คนมักมายกดูโพด เอา เปิดเบิ่งก่อน มีอย่างบ่คือจังบ่มีห้อยเปียกๆพี่น้อง ถ้ามันเข้ามันก็มีห้อยเปียกๆนะครับ เดี๋ยวสิเปิด พ่อแม่พี่น้องได้ลุ้นน้ำยามน้ำกัน ไปใส่กระมาแล้ว ลุ้นเบิ่งมันเข้าบ่วิ พี่น้อง รอบก็เป็นโป่งๆบ่ะ เบิ่งกันนะ จะคือหมู่บ้านบ่ นี่ครับผมมีห้อยเปียกน้ำอยู่พี่น้อง เบิ่งคือจังคือห้อยบ่บวมปานใดแม่นบ่ นี่หยังมันเข้าคือบ่แม่นคือห้อยเขียดบ่ อาจจะเป็นเขียดครับผม อาจจะบ่แม่นปลาบ่ เปียกน้ำหน่อยมันมีเขียดอยู่ครับผมนี่ ยกมือมีบ่ โอ้ <laughs> ขอหน่อยตัวนึง โอเคพี่น้อง ตัวปล่อยหมู่บ้านนี่บ่นี่ บ่แม่นคือคนละตัว วายก็เป็นเปียกๆครับผม ช่อนน้อย ช่อนปอก ตัวผมปล่อยแถวอะหมู่บ้านนี่ มันหน่อยว่ามันเข่าคู่ละ แล้วเลยว่าปล่อยมันเป็นปลาผู เดี๋ยวออกมา ตัวปล่อยหมู่บ้านนี่บ่นี่กลับมาเข่าอีกบ่นี่คนละตัว นี่ครับผม หมู่บ้านผมว่าผมปล่อยนะมันบ่หอดหาขีดกับพี่น้องอยู่ละ4 ขีดหรือ5 ขีดพอดีละเอาไป ปล่อยไปเลยเอาครับผม ตัวน้อยโพด บ่อยู่ในใส่ที่ผมต้องการเนาะ โอเคพี่น้อง โอเคพี่น้องตอนนี้เขาก็เดินทางมาจนหลังที่สุดท้ายแล้วครับผมเนาะว่าสิมีปลาเขาบ่แต่ว่ามาแล้วมันก็จัง พี่น้องครับผม หลังสุดท้ายบ่แม่นหลังสุดท้ายผมก็สิมีหลังสุดท้ายไปทางผู้นี้อยู่พี่น้อง เป็นเปียกๆพี่น้อง บ่เข้ามาหลายมือแล้วครับผมหลังนี้ ก็ว่าสิอ้อมมาจบกับบรรจบพอดีกับเลาะหลังสุดท้ายเขาครับผมเนาะร้องพอดีว่าหลังสุดท้ายผมก็บ่ค่อยเข้าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเบื้องหลังนี้ครับผม เป็นเปียกๆพี่น้อง ผมว่า ลักษณะนี้ ปลาเขาเลยครับผมแตกๆหลังจากที่ผมโปะไว้อย่างดีพี่น้อง หลังจากที่ผมโปะไว้อย่างดีนี่น้ำกระดงกระเด็นมาน้ำมันนี่ เปียกเบิดพี่น้องเอาโอเคครับผม ตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้องเอามา สุดท้ายเขาละไปทางคนก็คือสีบ่เข่าแล้วพี่น้องเพราะว่าบ่ค่อยเข่าครับผมเนาะ พุ่มมันบ่ดีพี่น้องเห็ดเหาะบ่ดีปลากับบ่เข่าเด้อครับผมต้องเห็ดเหาะดีปลาจังสิเข่าดีครับผมกับหม่อง ที่มันสิเหมาะสมเอา เปียกๆพี่น้องนั่นละปลาเข่าครับผม จะสิตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ เปิดมาเห็นตัวแล้วครับผม ว้า พี่น้องเห็นบ่เงาเงามันครับผม โอ้ ปาด ตรงสีนะแม่ โอ้โห หลังนี้บ่เข่าเกือบอาทิตย์นะครับผมเนาะ เพราะว่ามันเคยเข่าดีเพราะว่าน้ำมันลดครับผม โอ้พี่น้อง ไดโนเสาร์เรามาอีกแล้วครับผมโอ้ โอเคโอเคโอเค มาแล้วมาแล้วโอ้โห สุดยอดพี่น้อง ปิดฉากเขาเลยครับผม <laughs> หลัง สุดท้ายพอดีแล้วพี่น้องไปพุ่นกับบ่เข่าคือว่าละทัดๆกันไปเลยเดี๋ยวสิย่างเบิ้งอยู่หรอกครับแต่ว่าคือสิบ่เข่าละหลังบ่ค่อยเข่าครับผม โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราเอาใส่ถุงกันครับผม มาแล้วไอ้ยักษ์ใหญ่ของเรา พี่น้อง ตัวใหญ่ครับผมตัวนี้อยู่ประมาณ โล 7ได้อยู่ครับผมเนาะ ผมตีๆขาวๆนะครับผมเนาะ ยักษ์ใหญ่ของเราละสุดท้ายพอดี โอเคว่ามันสิได้2ตัวเท่านี้แล้วพี่น้องตัวที่3เขาบ่นับครับผมตัวน้อยโพด เป็นปลาผูนะครับผมเนาะ บ่เอาตัวน้อยบ่เขาตกรุ่นนี้สิพี่น้อง เป็นมาตรฐานเขา หาขีดขึ้นครับผมหาขีดขึ้นไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ดินดีแท้ วันที่ได้2ตัวเด้อมื้อนี้หมานสุดท้าย มาหาเฮาจนได้ความหมานแต่ยังมีคือเก่าพี่น้อง รอบขาดบ่ครับผม เนี่ยผมคือจัง ขาดแท้แม่นบ่ แม่นครับผม พี่น้อง ตัวใหญ่เช้านี้ สุดท้ายพอดีครับผม เดี๋ยวใส่ถุงกันครับผมเดี๋ยวเราไปสั่งปลาอยู่บ้านพี่น้องว่าปลา3ตัวนี้เขาสิได้ จักกิโลนะครับผมเนาะเดี๋ยวติดตามกันครับผมเนาะ โอเคพี่น้องตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราจะเอาปลาชั่งกันครับปลาซอนนี้ประมาณพี่น้อง ได้3ตัว3ตัวนี้จะได้ตัวละกี่โล ถือออก3ตัวครับผม อ่ะ พี่น้องเดี๋ยวเขาจับบอก ดินแห้งครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวสร้างตัวใหญ่ก่อน ตัวใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวจะโลครับผม แล้วมันบรรลุประมาณโล7นะ โอ้ เกือบโล8ครับผมตัวนี้ โล7กว่าเกือบ8ครับผมเนาะ มาแล้วบรรลุนี่ครับผมตัวใหญ่มาแล้ว ต่อไปตัวที่2ตัวนี้ที่ผมว่าเนี่ยมันอยู่ประมาณโล2โล3นะผมเนาะ จะหอดปะ โล2อีหลีพี่น้องโล3โล2เกือบ3ประมาณนี้ครับผมเนาะ ตัวที่2เราโล2แล้ว รวมแล้วเป็นเท่าไหร่วะเนี่ย โล7โล8โล2เอาโล7โล2น้อยๆเอา2โล3โล โอเค ตัวน้อยพี่น้อง ตัวนี้หอดหาขีดวะ7ขีดพอดีครับผม เลยหาขีดขันว่าต่ำก็หาขันต่ำว่าหาขีดเท่ากับเอาผมปล่อยอยู่แล้วผมนะเขาบอกให้เขาไปใหญ่กว่านี้ครับผมเนาะ โอเคพี่น้องปลา3ตัว เราก็ได้มาถึงตัวก็3โล พอดี3โล7อ่ะตีง่ายๆได้อยู่3โล7 ปลา3ตัว3 โล 7ใหญ่ๆครับผม เนี่ยพี่น้อง ปลาของเฮาเช้านี้ครับผม มันหมานคือเก่าพี่น้องครับผมวันนี้บ่าวเบลอีสานขอลาไปก่อนครับผม